สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาต่อ part 2กันนะคะ ชาวเน็ตวิจารณ์รายงานผลระดับนักแสดงนะคะ ในวงการบันเทิง part ที่ 2 ค่ะ ซึ่งก็จะมาเข้าสู่ผู้ชายบ้างนะคะ จริงๆมีนักข่าวเยอะแยะมากมายที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน เดี๋ยวอดหวานค่อยๆทยอยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังละกัน ซึ่งข้อความแล้วก็ข่าวที่เอามาเล่านี้ไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆเลยนะคะ รูปภาพก็แคปมาจากไอ้นี่ของเขาเลยมาจากตอนที่เขารายงานกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจะชัดไม่ชัดเนี่ยคุณภาพมันมาแบบนี้ตั้งแต่เป็นต้นฉบับอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านของ Melon Fox เนี่ยก็เป็นสำนักข่าวบันเทิงที่เขามีความเสียดสีแล้วก็ปากจัดอยู่นะ ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะสำหรับ Melon Fox แต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบ LGBTQ หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะมาแต่ว่านี่ก็คืออดหวานคาดเดาเพื่อนๆไม่เป็นไรหรอกเขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขานะ <laughs> แต่รู้สึกว่าเขากวนดีเขากวนดีเอาเรามาดูกันนะคะ Melon Fox เลือกที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะคะในหมวดของผู้ชายนั่นเองค่ะทางด้าน Melon Fox นะคะก็ได้พูดถึงกรณีนี้ว่าเมื่อรายการเรตติ้งนักแสดงที่เผยแพร่ออกมานะคะซึ่งร่วมมือกับบริษัททั้งภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆนั้นได้ถูกเปิดเผยออกมานะคะจาก Entertainment Capital Theory ค่ะ อินเทอร์เน็ตนะคะออนไลน์ต่างๆก็คึกคักขึ้นมาทันทีเลย หูเกอจางรั่วอินเฉิงอี้แล้วก็เสี่ยวจานถูกวงกลมเอาไว้ในกรอบของ S+ เลยนะคะ สีทองเลยค่ะ บางคนก็ปรบมือแล้วก็ประกาศว่าพวกเขาก็สมมงนะสมควรได้รับ ขณะที่คนอื่นๆในส่วนคอมเมนต์ถามอย่างกระตือรือร้นว่ากัวจิงเฟยแล้วก็ดีแลนหวังนั้นไม่คู่ควรหรอ น่าจะคู่ควรด้วยนะ ซึ่งข้อถกเถียงเรื่องเรตติ้งที่ดูเหมือนเรียบง่ายนี้นะคะกลับเผยให้เห็นความจริงอันโหดร้ายที่สุดเกี่ยวกับการอยู่รอดของวงการบันเทิงนะคะ นั่นก็คือในตลาดของภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ในปัจจุบันเนี่ยเครดิตของนักแสดงไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกหรือความสำเร็จเพียงครั้งเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าต้องสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านความสามารถที่สม่ำเสมอค่ะในการสร้างซีรีส์ชื่อเสียงมีความมั่นคงแล้วก็มูลค่าเชิงพาณิชย์ที่มั่นคงด้วยนะคะ1นะคะวัดกันที่สกุลเงินตราของนักแสดงชายระดับ S+ นะคะความสามารถที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนั่นเอง 1 หูเกอผู้คงอยู่ตลอดกาลนะคะของวงการบันเทิงจีนค่ะ หูเกอนี่ประมาณเดียวกันกับตลอดกาลเหมือนหลิวอี้เฟยอ่ะเพื่อนๆคือคนจีนเขารักไงทำไงได้ล่ะการันตีด้วยความนิยมแล้วก็รางวัลระดับชาตินะคะด้วยประสบการณ์ 30 ปีในวงการบันเทิงค่ะ หูเกอก็ได้ปลูกฝังความมั่นคงไว้ใน DNA ของเขานะคะ ตั้งแต่หลี่เสี่ยวเหยา ผู้มีเสน่ห์ใน Chinese Paradise แล้วก็มาจนถึงเหมยสังสู่ผู้อดทนและเปี่ยมด้วยไหวพริบใน Nirvana in Fire ค่ะไปจนถึงนักแสดงระดับรากหญ้าผู้ติดดินนะคะใน Country Party Committee Compound นะคะ โอ้โห เอ้ยชื่อไทยมันมีนะ แต่ว่าแอดวานก็จำไม่ได้นะคะ บทบาทนะคะของเขามีคะแนนเฉลี่ยนะคะมากกว่า 8 เต็ม 10 อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ The Discusser นะคะก็เป็นอะไรที่คนจีนโอ้โหค่ะโหวตกันสุดๆเลยนะคะ ชอบละครแนวสายลับแบบนี้ถูกนำมา rerun แล้ว rerun อีกนะคะ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา บอกได้เลยทุกปีต้องมีคนกลับไปดูเรื่องนี้ค่ะ ก็เขาแสดงนะคะ ละครที่เรียกได้ว่ารักชาตินะส่งเสริมท่านผู้นำมาแล้วมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเฉพาะของตัวของคุณหูเกอร์เองเนี่ยก็เกือบ10,000 ล้านครั้งก็คือหมื่นล้านครั้งขึ้นไปในแต่ละเรื่องที่เขาแสดงเลยนะคะ ที่เป็นเรื่องราวของริพับลิกันนะเพื่อนๆ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านการลงทุนนะคะ แล้วก็เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวนักแสดงที่มานักลงทุนก็ต้องการมาร่วมงานด้วย แต่ว่าช่วงนี้คุณหูเกอก็ไม่ได้รับงานเยอะแล้วนะคะ เขาก็เลือกบทมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นนักแสดงที่ได้รับ Magnolia Award นะคะ สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม แล้วก็รางวัล Golden Eagle Award ก็ได้มาทุกรางวัล โอ้ยแต่แล้วจะให้มาไล่รางวัลของหูเกอไม่ไหวนะคะเพื่อนๆเอาแต่ว่านักข่าวเนาะจาก เมรอนฟ็อกซ์เขาก็รายงานนะทุกรางวัลเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าหูเกอเนี่ยเขาเป็นนักแสดงที่หาได้ยากที่ได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รับรางวัลระดับชาตินะคะ ข้อมูลแพลตฟอร์มภายในก็แสดงให้เห็นว่าละครของหูเกอนั้นเข้าถึงผู้ชมทุกเพศทุกวัยกันเลยทีเดียว ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าพ่อแม่แล้วก็มาถึงเยาวชนนะคะ ต่างก็กระตือรือร้นที่จะรับชมละครของเขาค่ะ เสน่ห์ที่เป็นสากลนี้คือจุดแข็งของเรตติ้งที่ S+ ของเขานั่นเองนะคะมาที่จางรั่วอินนะคะ ใบหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราว หล่อหลอมด้วยพลังของตัวละครค่ะ เส้นทางสู่ S+ ของจางรั่วอินนั้นเต็มไปด้วยตัวละครที่มีชีวิตชีวานะคะ ฟ้านเสียนมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ โดยเฉพาะในฉากที่เมาไม้แล้วก็ไล่บทกวีนะคะ ในหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ ไม่เพียงแต่ทำให้เขาได้รับรางวัล Magnolia Award สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเป็นครั้งที่2เท่านั้น แต่ว่ายังทำให้เขาเป็นตัวละครอิงประวัติศาสตร์คนแรกที่ปรากฏตัวในงาน CCTV Spring Festival Gala อีกด้วยค่ะ ผู้ชมนะคะนอกประเทศจีนเนี่ยต่างก็หลงไหลนะคะในฉากดวลบทกวีอันโด่งดัง ซึ่งก็จุดประกายให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานใหม่อย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียว ตั้งแต่แพทย์นิติเวชผู้เยือกเย็นนะคะ ไปจนถึงตำรวจหนุ่ม ผู้เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นค่ะ ละครที่เขาแสดงมีคะแนนเฉลี่ยมากกว่า 7 บนโต๊ะป่านทุกเรื่องโดยหลายเรื่องได้รับการยอมรับในกระแสหลักนะคะ รวมถึงรางวัลเฟยเทียนอวอร์ดก็ได้มาแล้ว แล้วก็ Magnolia Award นะคะ คือได้ซ้ำด้วยหลายครั้งค่ะ บุคคลในวงการต่างก็ยกย่องเขาในเรื่องของความเฉียบคม ในการเลือกบทละคร แล้วก็ทักษะการแสดงอันไร้ที่ตินะคะ ความสามารถในการถ่ายทอดบทบาทแต่ละบทบาทให้มีชีวิตชีวาก็ทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนะคะละครดัดแปลง IP ใหญ่ๆที่มีธีมเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายค่ะ ต่อมาท่านที่ 3 เฉิงอี้นะคะ ดาราดังที่ซ่อนเร้นแล้วก็พิสูจน์ตัวเองด้วยเอฟเฟกต์หางยาวๆค่ะ อุ้ยแต่ละ <laughs> เห็นไหมบอกแล้วเมลอนฟ็อกซ์มันปากอยู่นะคะ ก็เฉิงอี้นั้นได้แสดงให้เห็นถึงความหมายของคำว่าการสะสมพลังเพื่อความสำเร็จค่ะ จากนะคะหอดอกบัวลายมงคลค่ะ ละครเรื่องนี้ไม่เพียงแต่สร้างสถิติให้กับละครฟอร์มยักษ์ประจำภาคฤดูร้อนของไอฉีอี้เท่านั้น แต่ว่ายังแสดงให้เห็นถึงเอฟเฟกต์ซึ่งหางยาวเลยนะคะ อันน่าทึ่งอีกด้วย โดยถึงแม้ว่าจะสตรีมมิ่งจบไปแล้วนะคะ แต่คนก็ยังคงกลับมาดูเรื่องนี้นะคะ หอดอกบัวลายมงคลนะคะ มียอดวิวเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 5 ล้านวิวต่อวันหลังจากที่เรื่องนี้จบไปแล้วเป็นเวลา 6 เดือนก็ยัง 5 ล้านวิวต่อวันนะคะ แล้วก็มียอดวิววิดีโอที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์เรื่องนี้มากกว่า 12,000 ล้านวิวค่ะ เขารับบทเป็นทั้งหลี่เซียงอี้แล้วก็หลี่เหลียนฮัวในละครนะคะ ฉากร้องไห้ที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ของเขาก็ดึงดูดผู้ชมแล้วก็ปลุกชีพ แนวศิลปะการต่อสู้ที่ซบเซามานานของจีนขึ้นมาทันทีเลยแม้ว่ากระแสของเฉิงอี้นั้นจะไม่สูงเท่ากับดาราดัง แต่ว่าข้อมูลแพลตฟอร์มก็บอกความจริงว่าซีรีส์ที่เขาแสดงนำนั้น เขาเป็นผู้นำอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านจำนวนสมาชิกใหม่แล้วก็อัตราการรับชมซ้ำค่ะ ความสามารถในการสร้างกระแสให้กับซีรีส์อย่างเงียบๆนี้ก็สอดคล้องกับข้อกำหนดคุ้มค่ากับเงินนะคะของ Rating S+ อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ มาที่เซียวจ้านนะคะ ราชาแห่ง Breaking the Circle ค่ะ คว้าทั้งยอดวิวแล้วก็ชื่อเสียงไปเลยนะคะ เส้นทาง S+ ของเซียวจ้านเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงนะคะของดาราระดับท็อปเลย หลังจากบทบาทนะคะเว่ยอูเสียนนะคะที่โด่งดังในปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ เขาก็ไม่ได้หลงละเลงไปกับกระแสความนิยมค่ะ แต่กลับแสดงให้เห็นถึงฝีมือการแสดงของเขานะคะ ผ่านบทบาทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชายหนุ่มจากสวนนะคะ ใน The Sea of Dreams แล้วก็นักยุทธศาสตร์การเมืองนะคะ ใน Legend of the Lost Tomb หรือว่าตำนานจังไห่นั่นแหละเพื่อนๆ ซึ่งขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตของ Lighthouse ถึง 4 ชาร์ตด้วยกัน ประสบความสำเร็จโคตรๆนะคะ ตำนานจังไห่ก็บอกว่าโดยเสี่ยวจ้านมีส่วนร่วมโดยตรงมากกว่า 65% ของยอดวิวทั้งหมดแน่นอน กระแสความนิยมบนโซเชียลมีเดียนี้ก็ทำให้ยอดวิวมากกว่า 12,000 ล้านครั้ง ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือมูลค่าทางการค้าของเสี่ยวจ้านค่ะ การรับรองครอบคลุมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวระดับ high-end ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภค และสาขาอื่นๆนะคะ พลังการใช้จ่ายของแฟนๆนะคะ แล้วก็ความสามารถในการเปลี่ยนผู้ชมทั่วไปให้กลายเป็นผู้ติดตาม ทำให้เขาได้รับความสนใจเป็นอย่างมากบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย โปรดิวเซอร์ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่าเขาเป็นหนึ่งในนักแสดงไม่กี่คนที่สามารถเปลี่ยน traffic นะคะ เปลี่ยนการจราจรให้เป็นยอดวิวแล้วก็ชื่อเสียงได้ค่ะ จริงๆเขาขาดไปคำหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินได้ด้วยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ความจริงท่ามกลางข้อถกเถียงนะคะว่ามีใครบ้างที่โดนแบบวิพากษ์วิจารณ์นั่นเองค่ะ ก็คือ ความจริงท่ามกลางข้อถกเถียงอะไรคือความแตกต่างระหว่างนักแสดงที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อเหรอนะคะ 1. กัวจิ้งเฟยค่ะ เพดานคำถามสำหรับนักแสดงนะคะ ผู้ชมจำนวนมากเนี่ยแสดงความผิดหวังต่อกัวจิงเฟย บทบาทของเขานะคะในฐานะเจ้าหน้าที่บรรเทาความยากจนในเรื่อง Mountains and Seas ค่ะแล้วก็ในเรื่อง All is Well นะคะ ซึ่งบทคล้ายๆกัน ตอนนั้นรับบทเป็นซูหมิงเฉิงนะคะ ก็คือเป็นตำนานของวีรบุรุษที่ช่วยเหลือคนยากคนจนนะคะ แล้วทำไมเขาถึงไม่ไปอยู่ที่ S Plus ล่ะ เขาควรจะได้ขึ้นไปอยู่ คำตอบอยู่ที่ตรรกะของเรตติ้งบนแพลตฟอร์มนั่นเอง ก็คือละครของคุณกัวจิงเฟยนั้นมุ่งเน้นไปที่เรื่องจริงอะเรื่องจริงของสังคมเป็นหลักนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นละครที่ดี แต่ว่าก็มีผู้ชมที่ค่อนข้างจำกัดนั่นเอง ก็ทำให้แบรนด์นะคะ ผู้บริโภคตลาดมวลชน ดึงดูดต่อการลงทุนได้ยากค่ะ แหล่งข่าววงในเปิดเผยว่า Rating S Plus เนี่ยจำเป็นต้องอาศัยความสามารถรอบด้านนะคะ เช่น ความสามารถในการนำละครที่จริงจังมาสร้างผลงาน เพื่อคว้ารางวัลแล้วก็รักษาความนิยมของละครยอดนิยมด้วย ขอบเขตการแสดงของกัวจิงเฟยนะคะจำกัดเพดานเรตติ้งของเขาเองนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้ววิธีแก้ก็คือต้องรับบทที่มันมีความเป็นแนวเชิงตลาดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาที่ดีแลนหวังนะคะ คนนี้ก็คือมีเหล่าบรรดาแฟนๆชาวเน็ตถามมากเลยทำไมเขาถึงไม่ได้ขึ้นไปที่ S Plus ล่ะ อะไรเนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าเหตุผลที่เมลอนฟ็อกซ์เขาจะให้มาคืออะไรนะคะ หวังเฮอร์ตี้หรือว่าดีแลนหวังนั้นปัญหาเรื่องความยั่งยืน แล้วก็ละครโทรทัศน์ยอดนิยมค่ะ สำหรับเรื่องของรักของข้านะคะผลักดันให้ดีแลนหวังโด่งดังในชั่วข้ามคืน แล้วก็เสน่ห์ของตัวละครตงฟางชิงชางก็ยังคงเป็นที่พูดถึงในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามเนี่ยผลงานต่อๆมากลับแสดงให้เห็นถึงการขาดความสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่านะคะ Camp of Love ที่แสดงกับไปลู่ แล้วก็ Floating Figures นะคะจะได้รับความนิยมอย่างมาก แต่ว่าเรตติ้งบนโต้ป่านก็กลับแทบจะแบบเป็นเส้นแบ่งเลยนะคะ แล้วก็ขาดตัวละครคลาสสิกที่ยั่งยืนอย่างแบบไม่มีตัวไหนที่เทียบได้กับฟ้านเสียนหรือว่าหลี่เหลียนหัวของดาราที่ได้รับ S Plus ไปนะคะเรตติ้งของแพลตฟอร์มให้ความสำคัญกับผลงานที่ต่อเนื่อง แล้วก็การปรากฏตัวในรายการวาไรตี้บ่อยครั้งของดีแลนหวังในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้การรักษานะคะผลงานแล้วก็คุณภาพของผลงานโทรทัศน์ของเขาให้คงเส้นคงวานั้นเป็นเรื่องยากค่ะ การเสพติดการมีเซ็กส์นะคะ นี่ก็ทำให้เขาอยู่นอกกลุ่ม S Tier ชั่วคราวนักข่าวก็ใช้คำว่าชั่วคราว ไม่แน่ปีหน้าอาจจะเข้ามาก็ได้นะคะ ในทางตรงข้ามเนี่ยแม้ว่าเฉิงอี้และเซียวจ้านจะโด่งดังจากผลงานฮิต แต่ความสม่ำเสมอและคำชมเชยจากผลงานต่อๆมาของพวกเขานั้นเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดค่ะ การเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมเบื้องหลังเรตติ้งนะคะ นั่นก็คือการจราจรนั่นเองข้อมูลจาก Traffic Mania นะคะ สู่ Skill First ข้อถกเถียงนะคะเกี่ยวกับ Rating S+ ก็สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมบันเทิง ซึ่งในช่วงแรกของความเหนือกว่าของการจราจร ใครก็ตามที่มีข้อมูลแฟนคลับที่สามารถคว้าผลงานสร้างขนาดใหญ่ได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยแพลตฟอร์มแล้วก็นักลงทุนในปัจจุบันมีวิจารณญาณมากขึ้นนะคะ มีกรณีมากมายที่ละครนะคะที่นำแสดงโดยนักแสดงยอดนิยมล้วน ถูกนะคะโปรโมทก่อนออกอากาศค่ะกับล้มเหลวทั้งในด้านจำนวนผู้ชมแล้วก็คำชมเชยด้วย บทเรียนเหล่านี้นะคะที่ผู้สร้างที่สูญเสียทุกอย่างเนี่ยต้องเผชิญ ได้นำไปสู่การกลับมาสู่ความมีเหตุผลในตลาดบันเทิงค่ะ เรตติ้งในปัจจุบันนั้นได้พัฒนาไปสู่การประเมินแบบ 3 มิติไปแล้ว ประการแรกก็คือ ความสามารถในการรักษาน้ำหนักของละครกล่าวคือ ละครสามารถกระตุ้นผู้ชม ดึงดูดสมาชิกใหม่ แล้วก็ดึงดูดการลงทุนได้หรือไม่ ประการที่ 2 ก็คือการที่ตัวละครนั้นไม่สามารถถูกแทนที่ได้อย่างเช่น เหมยซางซูของหูเกอแล้วก็ฟ้านเสียนของจางรั่วอินนะคะ ซึ่งนักแสดงแล้วก็ตัวละครต่างก็เติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะ ประการที่ 3 คือการควบคุมความเสี่ยง โดยให้ความสำคัญกับนักแสดงที่ไม่มีความคิดเห็นเชิงลบ ต่อสาธารณชนแล้วก็มีผลงานที่มั่นคงค่ะเหมิงหลิงนะคะผู้อำนวยการสร้างกล่าวว่าผู้ที่ยังไม่ผ่านการประเมินได้ด้วยตนเอง ก็คือผู้ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ซึ่งพวกเขาสามารถเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุดสำหรับแพลตฟอร์มได้นั่นเอง ตั้งแต่เรตติ้งที่ลดลงนะคะของหลิวซือซือเนี่ยเนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่ติดต่อกันไปจนถึงการที่หยางมี่กลับมาสร้างความเชื่อมั่นในตลาดอีกครั้งนะคะด้วยดินแดนเปี่ยมหวังไปจนถึงการที่เจ้าลู่ซือถูกจัดให้อยู่ในรายชื่อผู้มีความเสี่ยงสูงนะคะเนื่องจากความคิดเห็นเชิงลบต่อสาธารณชนกรณีเหล่านี้ก็ล้วนแสดงให้เห็นว่าเรตติ้งก็ไม่ใช่เกียรติยศตลอดชีวิตนะคะแต่เป็นคะแนนแล้วก็เครดิตนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องค่ะหูเกอจางรั่วอินเฉิงอี้และเซียวจานยังคงรักษาเรตติ้ง S+ เอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีอุปสรรคนะคะและว่าการซับซ้อนใดๆนั่นเองค่ะสรุปแล้วก็คือเรตติ้งเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนคุณค่าที่แท้จริงของนักแสดงประเด็นถกเถียงนะคะเกี่ยวกับ Rating S+ ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่การถกเถียงว่าใครควรอยู่ในรายชื่อแต่ว่าเป็นการเตือนใจ คนทั้งวงการนะคะผู้ชมเบื่อหน่ายกับการแสดงแบบขอไปที และตลาดไม่หลงเชื่อกระแสความนิยมที่หลอกลวงอีกต่อไปค่ะ ความมั่นคงของหูเกอ ความมุ่งมั่นของจางลั่วอิน ความอดทนของเฉิงอี้ ความมุ่งมั่นของเสี่ยวจาน ล้วนสะท้อนให้เห็นเส้นทางสู่ความสำเร็จของนักแสดงทั้ง 4 เส้นทาง ซึ่งก็ล้วนขึ้นอยู่กับผลงานของพวกเขาค่ะ นักแสดงหญิงที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อก็ไม่ได้หมายความว่ามีความสามารถน้อยเสมอไปนะ เพียงแต่พวกเธอนั้นยังไม่บรรลุมาตรฐานของการจัดเรตติ้งระดับนี้นะคะ ระดับที่เขาเอามาเผยแพร่เนี่ยค่ะ ทั้งความนิยมแล้วก็ความสามารถแล้วก็ชื่อเสียงแล้วก็เสียงวิจารณ์ด้วยสำหรับผู้ชมแล้วเรตติ้งเป็นเพียงแนวทาง สิ่งที่สะท้อนถึงตัวตนอย่างแท้จริงคือตัวละครที่มีชีวิตชีวาและการแสดงที่จริงใจ นี่ก็เป็นนะคะการเขียนข่าววิเคราะห์ของทาง Melon Fox ก็ออกมาอธิบายนะคะว่าอย่าง S Plus คนที่ได้นั้นมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะที่เราเห็นแล้วก็ทางด้านของผู้ที่พลาดไปคือพลาดอะไรนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้เก็บเนาะได้รู้ไอเดียมากยิ่งขึ้นว่านักข่าวแต่ละที่เขาคิดอย่างไรนะคะ เดี๋ยวแอดวานจะเอามาฝากเพื่อนๆอีก เรายังไม่ได้พูดถึงระดับ A แล้วก็ A+ กันเลยนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะ เพื่อนๆคิดว่านะคะนักแสดงระดับ S+ ควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ